ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่โอนาน่าก็ไม่รอดแมนยูแจ้งอังเดโอนาน่าให้หาทีมใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ล่าสุดตามรายงานของฟาราบิซิโอโรมาโนผู้สื่อข่าวระดับสูงในสายตลาดนักเตะตัวของโรมาโนได้เผยว่าในตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แจ้งต่ออังเดโอนาน่าตามตรงนะครับว่าเขาจะต้องมองหาสโมสรใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้หากไม่อยากตกไปเป็นมือสองในฤดูกาลหน้าท่ามกลางความสนใจจากทีมในซาอุดิอาระเบียที่จะดึงโอนาน่าไปร่วมทีมโดยที่ตัวของโอนาน่าหลุดจากตัวจริงในเกมกับแอสตันวิลล่านัดปิดฤดูกาลนะครับเหมือนกับกานาโชที่ขึ้นบัญชีย้ายออกจากทีมปีศาจแดงในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่มีกระแสข่าวออกมาว่าทีมปีศาจแดงกำลังมองหาผู้รักษาประตูคนใหม่และเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาทีมปีศาจแดงก็ตกเป็นข่าวว่าสนดึงตัวเอมิลิโนมาติเนสจากแอสตันวิลล่าเข้ามาเฝ้าเสาในซีซั่นหน้าและดูเหมือนว่าในช่วงซัมเมอร์นี้อาจจะเป็นตลาดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะทำการเปลี่ยนแปลงผู้รักษาประตูมือหนึ่งและมือสองอีกครั้งนะครับโดยในรายของอันไตบายินเดียก็จะย้ายออกจากทีมค่อนข้างแน่นอนแล้วเพื่อหาโอกาสลงเล่นเพราะว่าตัวของบายินเดียต้องการรักษาตำแหน่งมือหนึ่งในทีมชาติตุรกีและทำให้ในตอนนี้ทีมปีศาจแดงได้เริ่มแผนหาผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามาทดแทนนะครับและรวมไปถึงกดดันตำแหน่งมือหนึ่งของอังเดโอนาน่าด้วยซึ่งถ้าหากโอนาน่าย้ายออกทีมปีศาจแดงก็จะหาผู้รักษาประตูระดับมือหนึ่งอีกหนึ่งคนเข้ามาสู่ทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ทำให้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาทีมปีศาจแดงตกเป็นข่าวกับเอมมี่มาติเนสผู้รักษาประตูของแอสตันวิลล่าที่มีค่าตัว 25 ล้านปอนด์หลังมือกาวทีมชาติอาร์เจนตินาเตรียมเก็บข้าวของออกจากทีมวิลล่าพาร์คหลังจบฤดูกาลนี้เช่นเดียวกันโดยรายงานเสริมว่าโอนาน่าพร้อมเปิดรับโอกาสย้ายออกจากแมนยูเช่นกันนะครับหลังจากที่สโมสรยืนยันว่าต้องการที่จะปล่อยตัวเขาออกจากทีมและรวมไปถึงเจ้าตัวก็ไม่อยากตกไปเป็นมือสองเช่นเดียวกันโดยเชื่อว่าแมนยูพร้อมที่จะขายโอนาน่าแบบขาดทุนนะครับแม้ซื้อมาร่วมทีมด้วยค่าตัวมหาศาลสูงถึง 47 ล้านปอนด์แต่โรมาโนรายงานว่าแมนยูพร้อมที่จะขายโอนาน่าออกจากทีมในราคาเพียงแค่ 25 ล้านปอนด์เท่านั้นหลังจากที่ปิดฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อยก็เริ่มเห็นอะไรชัดเจนมากขึ้นแล้วนะครับว่าใครจะได้ไปต่อกับทีมหรือไม่ที่แน่ๆตอนนี้น่าจะทั้งกานาโชและโอนาน่าแล้วนะครับที่รูเบนอโมริมจะไม่เอาไว้แต่ว่าจะขายได้หรือไม่ต้องรอดูอีกทีนะครับว่าจะมีทีมไหนมาซื้อตัวโอนาน่าไปร่วมทีมหรือไม่แต่รู้สึกว่าตอนนี้เอริกเทนฮากอดีตเจ้านายเก่าของโอนาน่าไปคุมทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซนก็หวังว่าเอริกเทนฮากจะมาดึงตัวโอนาน่าผู้รักษาประตูที่ใช้เท้าได้ดีแสนดีไปร่วมทีมห้างขายยาอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับไม่แคร์แมนยู กานาโชมีที่ไปนาโปลีหวนสนคว้าตัวคาดแมนยูขอ60ล้านปอนด์หลังจากที่ตัวของกานาโชเพิ่งเปิดศึกละลอกใหม่กับรูเบนอโมริมกุนซือของแมนยูนะครับโดยแสดงความไม่พอใจออกสื่อและโซเชียลมีเดียส่วนตัวในประเด็นที่เจ้าตัวได้ลงแค่ตัวสำรองในช่วง 20 นาทีสุดท้ายในศึกยูโรปาลีกรอบชิงชนะเลิศและหลังจากนั้นถูกอโมริมแจ้งให้หาสโมสรใหม่ล่าสุดเป็นทางด้านนาโปลีนะครับเป็นทีมแรกตกเป็นข่าวหวนหมายตากานาโชไปร่วมทีมโดยนาโปลีหวังที่จะดึงตัวกานาโชเอาไว้เพื่อมาสมทบเควินเดอะบอยสำหรับการสานต่อความสำเร็จที่พวกเขาสามารถคว้าแชมป์กันโชซีเรียอิตาลีได้ในฤดูกาลนี้และหลังจากที่คว้าตัวเดอะบอยสำเร็จนะครับคาดหมายว่านาโปลีจะหวนกลับมาไล่ล่าตัวกานาโชอีกครั้งเช่นเดียวกันโดยเมื่อช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่ผ่านมาสโมสรนาโปลีเคยยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวกานาโชไปร่วมทีมถึง2ครั้งนะครับโดยข้อเสนอมูลค่า55ล้านปอนด์ดังกล่าวโดนแมนยูปฏิเสธไปแต่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาลูเบนอโมริมได้แจ้งกับกานาโชว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องตามหาสโมสรใหม่และมีรายงานว่านาโปลียังอยู่ในกลุ่มทีมที่ให้ความสนใจกานาโชเช่นเดียวกันโดยเชื่อว่าทีมปีศาจแดงอยากได้ค่าตัวของกานาโชประมาณ60ล้านปอนด์นะครับเพื่อแลกกับการปล่อยตัวกานาโชออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือข่าวที่อาโมริมแจ้งให้กานาโชตามหาทีมใหม่ก็อาจจะไม่ได้ช่วยให้ทีมปีศาจแดงมีอำนาจต่อรองในดีลของกานาโชเพิ่มขึ้นมากนักแต่เชื่อว่าค่าตัวของกานาโชก็จะยังเยอะอยู่ดีนะครับเพราะว่ามีหลายทีมลุมจีบทั้งนาโปลีแอตเลติโกมาดริดและรวมไปถึงทีมร่วมลีกอย่างเชลซีด้วยแต่เชื่อว่าทีมปีศาจแดงต้องการที่จะปล่อยตัวกานาโชออกไปเล่นนอกลีกมากกว่าทั้งนี้อันโตนิโอคอนเต้ประสบความสำเร็จอย่างมากกับการคว้านักเตะจากพรีเมียร์ลีกไปร่วมทีมที่นาโปลีนับตั้งแต่ที่คอนเต้เข้ามารับตำแหน่งกุนซือของนาโปลีในปีก่อนเท่านั้นโดยเซ็นสัญญากับสกอตแม็กโทมิเนจากทีมปีศาจแดงไปร่วมทีมในราคาเพียงแค่26ล้านปอนด์และตัวของแม็กโทมิเนก็ตอบแทนเป็นฟอร์มอันยอดเยี่ยมนะครับที่สามารถพานาโปลีคว้าแชมป์ได้สำเร็จแถมตัวของแม็กโทมิเนยังได้รับรางวัลแข้งแห่งปีของเซเรียอาด้วยนอกจากนี้นาโปลียังคว้าตัวบิลลี่กิลมอร์กับลูกากูไปร่วมทีมเช่นเดียวกันและในช่วงซัมเมอร์นี้มีโอกาสที่พวกเขาจะได้ทั้งเควินเดอะบอยรวมไปถึงกานาโชไปเสริมเกมลุกเพื่อสานผลงานต่อในฤดูกาลหน้าและล่าสุดตัวของกานาโชถูกตัดชื่อออกจากทีมชุดเปิดบ้านพบกับแอสตันวิลล่าในเกมส่งท้ายฤดูกาลพรีเมียร์ลีกยิ่งตอกย้ำว่าตัวของกานาโชไม่เหลือที่ยืนภายในทีมปีศาจแดงภายใต้การคุมทีมของลูเบนอโมริมต้องบอกเลยนะครับว่าจากขวัญใจแฟนผีสู่จุดแตกหักที่ไม่อาจหวนกลับมาร่วมทีมได้อีกแล้วแฟนแมนยูล่ะครับคิดยังไงกันบ้างสำหรับประเด็นของกานาโช ควร move on แบบไม่ต้องเสียดายหรือรั้งตัวเอาไว้แม้ว่าจะแตกหักกับโค้ชคนใหม่อย่างรูเบนอโมริมลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์ของทุกท่านเข้ามาพูดคุยกันดูนะครับแต่ส่วนตัวแอดมินกลัวอย่างเดียวนะครับเพราะว่าตอนนี้โค้ชเริ่มที่จะมีปัญหากับนักเตะในทีมหลายคนที่ยังไม่ออกเป็นข่าวอีกก็น่าจะพอมีนะครับก็ไม่รู้ว่ารูเบนอโมริมจะสามารถซื้อใจนักเตะปีศาจแดงได้หรือไม่เพราะถ้าจะเปลี่ยนผู้เล่นทั้งทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้แน่นอนนะครับว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วก็หวังว่าการสร้างทีมใหม่ของอโมริมน่าจะดีขึ้นนะครับเพราะถ้าไม่ดีขึ้นน่าจะโดนด่ายับอย่างแน่นอนนะครับก็จะเข้าคำคมที่ว่าออกจากแมนยูได้ดีทุกคน ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับอโมริมยังไม่ท้ออยู่คุมทัพแมนยูต่อซีซั่นหน้าชี้ว่าการยกระดับทีมจะต้องใช้เวลาล่าสุดสื่อรายงานว่ารูเบนอโมริมเฮดโค้ชของแมนยูตัวของริมจะอยู่คุมทีมปีศาจแดงต่อไปในฤดูกาลหน้าพร้อมชี้ว่าการยกระดับทีมจะต้องใช้เวลานะครับโดยแมนยูไนเต็ดทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังในซีซั่นนี้หลังจบฤดูกาลด้วยมือเปล่าพร้อมชวดคว้าโควต้าไปเล่นฟุตบอลยุโรปทุกรายการในซีซั่นหน้าด้วยนอกจากนั้นแมนยูยุคอโมริมยังมีสถิติแย่สุดในลีกนะครับนับตั้งแต่ปีที่ตกชั้น 1973 ถึง 1974 และจากผลงานที่ย่ำแย่ดังกล่าวทำให้มีกระแสข่าวออกมานะครับเรื่องการปลดรูเบนอโมริมออกจากตำแหน่งแต่ถึงกระนั้นบรรดาสื่อดังได้เผยตรงกันว่าบอร์ดบริหารของทีมปีศาจแดงจะสนับสนุนให้รูเบนอโมริมทำงานต่อไปอย่างน้อยอีก1ปีและล่าสุดทางด้านเดวิดออนสตีนผู้สื่อข่าวระดับ tier หนึ่งจาก The Athletic ได้ระบุว่าอโมริมได้แจ้งให้บรรดาแข้งปีศาจแดงได้ทราบแล้วนะครับว่าเขาจะอยู่คุมทีมต่อไปในฤดูกาลหน้านอกจากนั้นอโมริมยังระบุว่าการที่จะทำให้แมนยูไนเต็ดสามารถกลับมาอยู่ในมาตรฐานที่ควรจะต้องเป็นต้องใช้เวลาพอสมควรและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้านะครับของวันที่ 26 พฤษภาคมขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ตัวของแอดมินขอกราบสวัสดีครับ
I look shorty right in her brown eyes. She about to take a trip to cloud nine. I'm the man, baby. I get the crowd.